สวัสดีครับ อยู่กับผมวีระพลฟาร์มนะครับวันนี้ผมก็จะพามาสัมผัสกับธรรมชาตินะครับ ป่าไม้ภูเขานะครับ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ป่าดอกกระเจียวนะครับ เป็นดอกกระเจียวทั้งเบิดนะครับ ภูสินไส้หัวเมยใหญ่นะครับ ภูสูง ภูถ้ำเมา ภูบกนะครับ แถวนี้ มีแต่ภูนะครับ ใครบ่เคยมานี่ก็หลงนะครับ สูงๆนะครับ ภูสูงนะครับ หรือว่าเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่าภูขี้นาคนะครับ ภูตัวนี้นะครับสิสูงกว่าหมู่นะครับ ในละแวก หน่วยภูในละแวกนี้นะครับ ไปเบิ่งใกล้ๆครับเนาะ นี่คือจอมภูสูงนะครับ หรือว่าจอมภูขี้นาคนะครับ ที่เห็ดเกิดได้หลายนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาสัมผัสธรรมชาติกับวีระพลฟาร์มนะครับ ขอบคุณครับ